สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข่าวมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ประกันสังคม ม สามสิบสาม ม สามสิบเก้า ม สี่สิบ คุ้มครองอะไรบ้าง ฟังเลย ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆ ข้อมูลดีๆ ของโครงการรัฐบาลตอนต่อไปนะคะ เพราะทุกช่วงของชีวิตของผู้ประกันตนมีค่า ประกันสังคมขอดูแลทุกช่วงเวลา เกิดแก่เจ็บตายขอบคุณค่ะ อันดับแรกนะคะ ผู้ประกันตน ม สามสิบสาม ลูกจ้างในสถานประกอบการ ผู้ประกันตนจ่ายเงินสมทบเดือนละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างค่ะ สูงสุดไม่เกิน เจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อเดือน ก็จะคุ้มครอง เจ็ด กรณีดังต่อไปนี้นะคะ กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย กรณีคลอดบุตร กรณีทุพพลภาพ กรณีเสียชีวิต กรณีสงเคราะห์บุตรค่ะ กรณีชราภาพ และก็กรณีว่างงาน ต่อมาผู้ประกันตน ม สามสิบเก้า นะคะ ผู้ประกันตนโดยสมัครใจ ผู้ประกันตนจ่ายเงินสมทบ สี่ร้อยสามสิบสอง บาทต่อเดือน คุ้มครอง หก กรณีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย สอง กรณีคลอดบุตร สาม กรณีทุพพลภาพ สี่ กรณีเสียชีวิต ห้า กรณีสงเคราะห์บุตร หก กรณีชราภาพ ต่อมานะคะ ผู้ประกันตน ม สี่สิบ ผู้ประกอบอาชีพอิสระค่ะ ผู้ประกันตนสามารถเลือกสมัครได้ สาม ทางเลือกดังต่อไปนี้ หนึ่ง ทางเลือกแรกนะคะ ผู้ประกันตนจ่ายเงินสมทบ เจ็ดสิบ บาทต่อเดือน คุ้มครอง สาม กรณีค่ะ กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย กรณีทุพพลภาพ และ สาม กรณีเสียชีวิต ต่อมาทางเลือกที่สองนะคะ ผู้ประกันตนจ่ายเงินสมทบ หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน คุ้มครอง สี่ กรณีค่ะกรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย กรณีทุพพลภาพ กรณีเสียชีวิต กรณีชราภาพ ต่อมาทางเลือกที่สามนะคะ ผู้ประกันตนจ่ายเงินสมทบ สามร้อย บาทต่อเดือน คุ้มครอง ห้า กรณีค่ะ กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย กรณีทุพพลภาพ กรณีเสียชีวิต กรณีชราภาพ และกรณีสงเคราะห์บุตร โดยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับประกันสังคมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ หรือโทรสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ให้บริการทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับข่าวประกันสังคม ม สามสิบสาม ม สามสิบเก้า ม สี่สิบ คุ้มครองอะไรบ้าง ที่เรานำมาฝากกัน ทุกๆท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโครงการของรัฐบาลต่างๆได้ก่อนใครที่ทางช่องทางนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านมากนะคะที่เข้ามาติดตามรับฟังเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ